สวัสดีครับ PrePlay นะครับผม PrePlay จะมารีวิวเปรียบเทียบกับมือถือที่สเปคกับราคาจัดเต็มมากกับงบไม่เกิน 5,000 ของทั้งคู่นี้ หลังจากพี่ทำการใช้งานมาจริง วันนี้พี่จะมาเปรียบเทียบระหว่างเจ้าตัว iQOO Z9X 5G กับงบ 4,590 บาทที่พี่ทำการสั่งซื้อมา แล้วก็เจ้าตัว Redmi Note 14 4G กับงบ 4,590 บาทที่พี่ทำการสั่งซื้อมา พี่จะขอแนบลิงก์ผมในการสั่งซื้อที่พี่ทำการสั่งซื้อมาของทั้ง 2 ตัวนี้ ตามลิงก์พี่แนบให้ใต้คลิปนี้เป็นเครื่องศูนย์ Thai ประกันศูนย์ Thai นะครับ ปลอดภัยในการสั่งซื้อบางครั้งนะครับผมเราค้นหาเองอาจเจอของปลอมนะว่าให้กดซื้อตามลิงก์พี่แนบให้ใต้คลิปนี้นะครับ บางครั้งราคาอาจจะขึ้น หรือว่าบางครั้งราคาอาจจะนะว่าให้กดเช็คราคาและก็โปรโมชั่นล่าสุดตามลิงก์พี่แนบให้ใต้คลิปนี้ หรือว่าใต้คอมเมนต์คลิปนี้ผมมาดูว่าหลังจากพี่ใช้งานทั้ง 2 ตัวนี้จะมีความแตกต่างกันมากน้อยเพียงใดนะครับ กับเจ้าตัว iQOO แล้วก็ Redmi iQOO คือแบรนด์จาก Vivo Redmi คือแบรนด์จาก Xiaomi นะครับเนี่ยผมอันนี้คือดีไซน์ของฝาหลังผมสับพีนะ ทั้งคู่ถือว่าดีไซน์ในการออกแบบตัวเครื่องก็ถือว่ามีการออกแบบที่ลงตัวมากครับนี่มีความสวยงามมาก iQOO จะเน้นไปความแบบมินิมอลครับผมตัวนี้นะ ซึ่งฝาหลัง iQOO สับพีก็เป็นแนวแบบเรียบๆครับผมตัวนี้ ก็ตามสไตล์ของ iQOO หรือว่าแบรนด์ของ Vivo นะครับ ก็ในการดีไซน์ก็ถือว่ามีความสวยงามในการออกแบบลำโพงเป็นลำโพงคู่สามารถปรับสูงสุดคือ 300%นะครับ นี่อันนี้คือ iQOO นะ iQOO ให้มาเป็น CPU Snapdragon นะผมตัวนี้ 6 Gen 1 นะครับ ก็ถือว่ามีความเร็วความแรงก็ support เป็นคลื่น 5G ด้วยนะครับ อันนี้คือ body นะผม น้ำหนักของ iQOO นะส่วนตัวคือน้ำหนักตัวนี้ให้เรามาก็ถือว่ามีความแบบน้ำหนักไม่ถึง 200 กรัม น้ำหนักคือ 199 กรัม กับตัว Redmi Note 14 4G น้ำหนักให้มา 196.5 กรัม ส่วนตัวนะ น้ำหนักทั้งคู่ไม่เกิน 200 กรัม ถือว่าน้ำหนักพอดีมาก น้ำหนักคือ work มากครับ กับความบางของตัวเครื่อง iQOO ให้ความบางของตัวเครื่องมา นี่ครับผม 7.99 มิลลิเมตร ตัวนี้ให้ความบางมา 8.16 มิลลิเมตร ส่วนตัว iQOO กับ Redmi น้ำหนักแล้วก็ตัวด้านข้างก็ถือว่าไม่ได้แตกต่างกันมากมาย อันนี้ให้ลำโพงมาเป็นลำโพงคู่แบบตัว Dolby Atmos ครับ อันนี้คือด้านบนของตัวเครื่องนะครับ นี่ครับผม อันนี้ด้านข้าง ในส่วนในการสแกนมือผมตัวนี้สามารถ support ในการสแกนมือบริเวณที่ปุ่ม power หรือว่าปุ่มด้านข้าง ในส่วนของเจ้าตัว Redmi นะครับผมสามารถทำการสแกนมือบริเวณหน้าจอได้ผมซึ่งตัวนี้บอกเลยว่าในการสแกนก็ถือว่าทั้งคู่สแกนดีนะฮะใครชอบการสแกนหน้าจอผมตัวนี้ก็สามารถ support ในการใช้งานในการสแกนตัวนี้ครับผมบนหน้าจอได้ ถือว่าตัว Redmi ทำมาดีมากในเรื่องสแกน แต่ความเร็วในการสแกนด้านข้างของเจ้า iQOO ก็ไม่แพ้เช่นกันนะครับ มาดูว่าตัวนี้หน้าจอเป็นอย่างไรบ้าง กับหน้าจอตัวนี้ให้มาคือสุดจริงครับ หน้าจอ AMOLED สู้แสงคือ 1,800 นิน กับตัวนี้หน้าจอแบบตัว IPS LCD สู้แสงคือ 1,000 นิน กับตัวนี้ refresh ให้มา 120 Hz ตัวนี้ก็ให้มา 120 Hz เช่นกันผม กับหน้าจอ 6.72 นิ้ว หน้าจอ 6.67 นิ้ว ส่วนตัวใช้งานมาขอบของหน้าจอถือว่าสูสีกันมากครับ หน้าจอสับพีนะ 6.72 นิ้วกับ 6.67 นิ้วบอกเลยว่าไม่ได้แตกต่างกันมากมายกับหน้าจอความคมชัด Full HD Plus ทั้งคู่นะครับ นี่ ทั้งคู่ก็คือแรม8 กิกนะครับผมสามารถเพิ่มแรมพัดอีก8 กิกได้นะครับผม ซึ่งพีก็ใช้งานมาถ้าตัวนี่ครับผมอนาคตเจ้าตัว Redmi Note 14 จะอัปเดตเป็น Android 15 ได้ ปัจจุบันตัว iQOO Z9X 5G อัปเดตเป็น Android 15 แล้ว ตัวนี้ความจุเริ่มต้นคือ 118 กิก อันนี้ความจุเริ่มต้นคือ 256 กิก กับแรม8 กิก บวกเพิ่ม8 กิก กับ CPU ผมของตัวนี้ให้มา Helio G9 Ultra อันนี้ให้มา Snapdragon 6 นะครับผม Gen 1 ซึ่งพีใช้งานมา CPU ถ้าความเร็วความแรงเจ้าตัว iQOO จะมีความเร็วความแรงมากกว่าเจ้าตัว Redmi Note 14 4G แต่แลกมาด้วยหน้าจอที่มีความสวยงามมากกว่าตัว iQOO แล้วก็ตัว ROM ที่ของตัว Vivo กับ iQOO หรือว่าตัวที่ Xiaomi กับ Redmi สำหรับพีนะถือว่าสูสีกันมากหลังจากพีทำการใช้งานมาผมสามารถทำการแบ่งหน้าจอแล้วก็ย่อขยายหน้าต่างได้ทั้งคู่สามารถทำได้หมด แล้วก็สามารถโหลดแอปได้ถือว่าสูสีกันมากครับผมในเรื่องในการ fast charge นะตัวนี้ให้แบตมา 6,000 มิลลิแอมป์ตัวนี้ให้แบตมา 5,500 มิลลิแอมป์กับตัวนี้ fast charge ให้มา33วัตต์ตัวนี้ fast charge ให้มา 44 วัตต์ในความรวดเร็ว iQOO จะมีการชาร์จเร็วที่มากกว่าเจ้าตัว Redmi แต่ใช้งานจริงบอกเลยว่าไม่แตกต่างกันมากมายนะครับผมสำหรับใครชอบหน้าจอแบบสบายๆก็ไปตัว iQOO ใครชอบหน้าจอที่สีสันมีความสวยงามเกรดพรีเมียมก็ไปเจ้าตัว Redmi Note 4 นะครับ อันนี้คือเปรียบเทียบให้ดูด้วยความจริงใจเลยว่า หน้าจอมันก็จะมีความแตกต่างกันประมาณนี้นะครับ นี่ อันนี้ในการถ้าผมสามารถปรับอัตรา refresh ในการ60 แล้วก็ 120 Hz ทั้งคู่ แล้วก็ support ในการใช้งานซึ่งพีก็ใช้งานมาก็ถือว่าเพียงพอ สำหรับเกมนะครับผมถ้าพี่เล่นเกม ROV ปรับสูงสุดทั้งคู่บอกเลยว่า touch screen แล้วก็ปรับสูงสุดสูสีกันมากนะครับ ใครจัดเต็มก็ Snapdragon 6 Gen 1 จะมีความเร็วมากกว่า Helio G9 Ultra นะครับ เกม Genshin Impact พี่ปรับเป็นสูงสุดตัวนี้สบาย ตัวนี้นะว่าให้ปรับเป็นกลางๆต่ำก็เพียงพอ แต่ตัวนี้ปรับเป็นสูงสุดก็ได้นะครับ เกม Free Fire ทั้งคู่ปรับสูงสุดสบาย เกม PUBG อันนี้ปรับสูงสุดเปิด gyro คือดีมาก อันนี้ปรับกลางๆแล้วก็ลื่นไหลถือว่าเพียงพอ ถือว่าทั้งคู่บอกเลยว่ามันมีข้อดีข้อเสียแตกต่างกัน ใครจัดเต็มในเรื่องของ CPU ก็ไปตัว iQOO ใครชอบฟังก์ชันครบ แล้วก็ใช้งานทั่วไปเพียงพอหน้าจอสวยก็ไป Redmi ครับ ตอบโจทย์มากในการใช้งานครับผม มาดูว่าลำโพงของทั้งคู่จะเป็นไงบ้างหลังจากพี่ทำการใช้งานมานะครับ ขอเปิดตัวลำโพงในการปรับสูงสุด อันนี้ปรับ Equalizer ของเสียงได้ผมเจ้าตัวของ Redmi มาดูว่าเสียงในการปรับสูงสุดจะเป็นอย่างไรบ้าง พี่ผมจะขอเอาไมโครโฟนไว้บริเวณด้านหน้าของตัวเครื่องนะครับ ครับ
Even when you feel low, you can still go. Even when you feel slow, you can still go. Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go. Go, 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 yo, go.
เสียงของเจ้าตัว iQOO จะสามารถเร่งเปอร์เซ็นต์เสียงได้ถึง 300% นะครับ
Low, you can still go. Even when you feel slow, you can still go. Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go. Go, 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 go,
iQOO ครับ
go, go. Hustle hard, hustle every single day. I'll be making moves till
Redmi ครับ
go, go, go.
ถ้าใครชอบเนื้อเสียงของลำโพง Dolby Atmos ครับ ตัวนี้บอกเลยว่าครบจบครับ เสียงคือดีมาก เก็บเนื้อเสียง เสียงเบส เสียงกลางออกมาได้อย่าง perfect จริงครับ ใครชอบเสียงดังกระจายแล้วก็เล่นเกมมีความกระหึ่มครับ ก็ไปตัว iQOO ครับ iQOO ก็จะเน้นในเสียงที่มีความชัดและเสียงที่ออกมามีความดังจริงครับ เพราะว่ามันสามารถปรับได้ถึง 300% แต่ส่วนตัวทั้งคู่ถือว่าเสียงให้มาเกินค่าตัวจริงครับ มาดูว่าเฮ้ยสเปคของหน้าจอในการเปิดตัวนี้สามารถ support เปิดสูงสุดได้มากน้อยเพียงใดผม ซึ่งพีจะขอทำการเปิดสูงสุดนะครับ นี่ อันนี้คือหน้าจอ AMOLED ผมเจ้าตัว Redmi สามารถเปิดสูงสุดคือ 1080p 60 เฟรม iQOO เปิดสูงสุดได้คือ 4K 60 เฟรมนะครับสำหรับพีนะ หน้าจอก็ถือว่าสีสันของทั้งคู่มีความสวยงามในการ ออกแบบแล้วก็ทำการใช้งานจริง ถ้าใครชอบสีดำมีความสนิทแล้วสีมีความจัดจ้านก็ไปตัว Redmi ครับ แต่เอาตรงๆนะ ทั้ง 2 ตัวถือว่าหน้าจอออกมาได้อย่าง perfect จริงครับ ถือว่าเกินค่าตัวทั้งคู่นะครับ นี่ สามารถทำการแบ่งหน้าจอสามารถค้นแอปได้ทั้ง 2 ตัวถือว่าทำการบ้านออกมาสมบูรณ์แบบจริงครับ นี่ปึ๊บ แบ่งหน้าจอด้านล่างบน แล้วก็ทำการใช้งาน Multi Window ทั้งคู่สามารถทำการใช้งานได้นะครับ นี่ มาดูว่าตัวกล้องเป็นไงบ้างผมสับกล้องหลังอันนี้ 50 ล้าน อันนี้กล้องหลัง 108 ล้านจะเป็นไงบ้าง กับกล้องหน้าอันนี้ให้มาสูงสุดก็คือในการถ่ายคือ 20 ล้าน ตัวนี้ให้มาในการถ่ายรูปผมกล้องหน้าคือกล้องหน้าที่เป็นตัวที่เป็นพีรู้สึกว่ามันก็เพียงพอนะ 8 ล้าน มาดูว่าสีสันจะเป็นไง แต่ถ้าใครเน้นกล้องหน้าก็ไป Redmi นะผม แต่ถ้าสีสัน skin tone บอกเลยว่าทั้งคู่ถือว่าทำการบ้านมาดีมากครับ ทั้งคู่สามารถลบวัตถุได้ แต่การลบวัตถุยังไม่สู้ตัว Xiaomi Xiaomi ถือว่าทำการบ้านมาดีมากในการลบวัตถุ แต่ iQOO ก็ถือว่าไม่ได้ไก่กา แต่ความชนะจริงๆ การลบวัตถุยังไม่สู้เจ้าตัว Xiaomi นะครับ แต่ตัว Vivo ถือว่าทำการบ้านมาดีมากนะครับ อันนี้ UI ของตัวกล้องนะครับ นี่ก็ถือว่าจะมีความใกล้เคียงกันนะผมทั้งคู่ถือว่า UI ถือว่าดีพอสมควรนะครับ นี่ครับ ใช้งานง่ายครับผมภาพต่างๆ พี่ผมจะขอทำการถ่ายวัตถุตัวอย่างหนึ่งรูปให้ดูว่าเป็นยังไงบ้างถ้าเราถ่ายรูปภาพเดียวกันนะครับ ปึ๊บ แล้วมาดูของเจ้าตัวนี้นะครับ ถ้าความคมชัดของรูปภาพ 108 ล้านจะมีความคมชัดมากกว่า 50 ล้านอยู่แล้วนะครับ แต่สีสันแล้วแต่คนชอบครับ นี่ อันนี้ให้ดูเลยว่าสีสันก็จะประมาณนี้นะครับ ในส่วนกล้องหน้าผมถ้าพีจะขอถ่ายกล้องหน้าด้วยแบบจริงๆเลยครับผมตอนนี้ อันนี้คือถ่ายด้วยสีด้วยแสงเท่ากันนะครับ เห็นว่าตัวกล้องหน้าของเจ้าตัว Redmi จะมีความคมชัดมากกว่าเจ้าตัว iQOO แต่บอกเลยว่า skin tone iQOO ทำมาดีมาก เกลี่ยสีผิวออกมาสมบูรณ์แบบจริงครับ ถือว่าทั้งคู่ทำเอกลักษณ์ของทั้งสองค่ายออกมาในแบบของใครของเราถือว่า perfect ครับ นี่ หลังจากพีทำการใช้งานทั้งคู่มาบอกเลยว่า perfect จริงครับ AI ก็ถือว่าทั้งคู่ดีมาก ถ้าใครชอบ AI จัดเต็มก็ไป Redmi แต่ iQOO อัปเดตเป็น Android 15 แล้ว AI ก็ถือว่ามีความเสถียรจริงครับ บอกเลยว่าสูสีกันมากแต่ถ้าใครชอบ support เป็นคลื่น 5G ก็ไป iQOO CPU แรงก็ไป iQOO แต่ถ้าใครชอบ CPU แรง แล้วก็ตัวฟังก์ชันครบหน้าจอสวย support เป็นคลื่น 4G ผมตัวนี้เนาะ ก็จะมีข้อแตกต่างกันลำโพงเสียงดี แล้วก็ UI ใช้งานก็ไป Redmi ครับ ซึ่งบอกเลยว่าทั้ง 2 ตัวนี้ตัวไหนก็ถือว่าคุ้มจริงครับ พี่จะขอแนบลิงก์ผมในการสั่งซื้อที่พี่ทำการสั่งซื้อมาตามลิงก์พี่แนบให้ใต้คลิปนี้ผมสำหรับวันนี้ขอบคุณครับ